สวัสดีค่ะ พบกับออยอีซูซุคิงยนต์ที่อีซูซุคิงยนต์สาขานางรองนะคะสำหรับคลิปนี้ออยจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ไปพบกับรถบรรทุก FXZ สามหกศูนย์นะคะ
ตัวนี้นะ
เป็นพ่วงแม่ลูกกระบะดัมอลูมิเนียมคอกเกษตรนะคะ คันนี้นะคะสวยมากๆเลยนะคะ โทนเหลืองแดงด้วยนะคะกับกลุ่มลูกค้าธุรกิจประเภทไหนนะคะ
นี้บอก
แล้วก็มีการตกแต่งสวยงามอย่างไรนะคะ บอกเลยว่าสเปคเนี้ยมีการตกแต่งได้ในเรื่องของความสวยงาม แล้วก็สเปคที่แข็งแรงสมรรถนะนี่สุดยอดมากๆเลย ตกแต่งแบบร่วมสมัยนะคะ รายละเอียดเป็นยังไงนะคะ ติดตามรับชมได้ตามมาเลยค่ะ รถบรรทุก สิบ ล้อ FXZ สามหกศูนย์ พ่วงแม่ลูกกระบะดัมอลูมิเนียม บรรทุกพืชไร่นะคะ หรือคอกเกษตร แต่งสวยๆ ลำนี้แปลงหน้ากิก้าด้วยนะ อ่ะลำนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลำนะคะ ที่เป็นตระกูลเด็กกา เป็น สิบ ล้อ สอง เพลาลากลูกพ่วง สาม เพลานะคะสำหรับสเปคของรถบรรทุกพ่วงคันนี้นะคะ ตัวนี้ก็หัวเนี่ยเป็นรถ FXZ สามหกศูนย์ นะคะ ที่ให้กำลังแรงม้าแรงบิดสูงในรอบเครื่องยนต์ที่ต่ำ ตัวนี้นะคะให้แรงม้าสูงถึง สามร้อยหกสิบ แรงม้าที่รอบ สองพัน รอบต่อนาทีนะคะ ให้แรงบิดหรือว่ากำลังฉุดลากเนี่ย torque ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นิวตันเมตร ที่รอบต่ำเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ รายละเอียด ของตัวถังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นประเภท คอกเกษตรนะคะ หรือว่าเป็น คอกบรรทุกสำหรับพืชไร่นะคะ กลุ่มลูกลำพ่วงลำนี้นะคะ
สำหรับค้า
สเปคแม่เนี่ยก็คือยาวอยู่ที่ หกเมตรห้าสิบ สูง สองเมตรสี่สิบ นะคะ แล้วก็กว้างอยู่ที่ สองเมตรหกสิบ วัดนอก ส่วนตัวลูกก็คือความยาวอยู่ที่ เจ็ด เมตรนะคะสำหรับรถประเภทนี้นะคะก็คือเป็นกระบะดัมอลูมิเนียมคอกสูงคอกเกษตร เหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่เป็นลานรับซื้อพืชผลทางการเกษตรนะคะ หรือแม้กระทั่งกลุ่มรับจ้างไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรับจ้างวิ่งไม้สับ นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นวิ่งไม้ยาง วิ่งยางพาราได้นะคะ วิ่งไม้สับได้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะ ติดต่อเพื่อที่จะ สั่งทำรถประเภทนี้ไปวิ่งบรรทุกวิ่งขนส่งกันได้นะ คันนี้นะคะส่วนหัวเนี่ยก็คือแต่งชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะ แต่งเต็มเลย <coughs> ไม่ว่าจะเป็นการยื่นย้ำกันชนหน้า ยิงรีเวทกันชนนะคะ ป้ายทะเบียน สแตนเลสแป๊บใต้กันชนนะคะ กระจังหน้าโครเมียมขากระจกชุบ ครอบกระจกโครเมียมที่ปัดน้ำฝนนะคะ ก็คือใส่เป็นตัว Aero ให้นะคะ ด้านบนก็คือใส่เป็นหมวกลู่ลมนะคะ แต่งไฟหัวนะคะ ไฟปาตาเน่แล้วก็มีไฟสปอตไลท์แล้วก็มีตัวครอบไฟเดนโซ่ด้วย ตัวนี้ก็คือให้ไฟมันออกนวลๆ ไม่ให้แสงมันจ้ามากนะอืมหมวกลู่ลมก็มีการเลี่ยมลายให้ด้วยนะ ตัวนี้นะสำหรับลำนี้นะคะ ตกแต่งโทนสีเหลืองแดงเป็นโทนสว่างนะคะ <coughs> โชว์อลูมิเนียมตรงกระบะทั้งพ่วงแม่ลูกนะคะ แล้วก็เลี่ยมลายนะคะ แรปลายเป็นลายพื้นเหลืองตัดแดงแล้วก็เอาเขียวมาเล่นเป็นเป็นลวดลายคล้ายๆหยดน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือทำขอบสีม่วงเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ งานสีงานละเอียดอ่านี่ฮะขอบม่วง แล้วก็เดินเส้นตรงเนี้ยเส้นที่เป็นเส้นขอบเป็นสีบรอนซ์นะคะ พื้นเหลืองแล้วก็ทำสีเล่นสีแดง ตรงส่วนที่เป็นเหลือบๆกันก็จะออกส้มๆ แล้วก็เอาเขียวนะคะ มาทำขอบโทนมันเป็นโทนเดียวกันก็คือโทนสว่างนะคะ ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งที่หาดูยาก หัวเหลืองเนี่ยหาดูยาก สวยๆเลยลำนี้บันไดหัวเก๋งสแตนเลสนะคะ มีบันไดตรงกระบะสแตนเลสแล้วก็ตะแกรงผ้าใบสแตนเลส ตัวนี้เป็นกระบะดัมอลูมิเนียมนะคะ เสาใน ดีไซน์เป็นพิเศษนะคะ แข็งแรง กระบอกดัมขนาดพิเศษ นี่เขารู้จักกันดีในวงการถังลมสแตนเลสนะคะบังฝุ่นขนาดใหญ่บังโคลนสแตนเลสอันนี้คืออลูมิเนียม ตัวกิมมิคของรถคันนี้ก็คือการ paint ลายเลย โปรหน้า โปรหน้าจะเป็นปลาเงินปลาทองนะคะ ส่วนฝาท้าย ฝาท้ายเนี่ย ฝาท้ายของแม่ก็คือจะเป็นแม่เสือสาว โหดมาก เสือสาวหรือเปล่า พ่อเสือเถอะเนาะ พ่อเสือพ่อเสือนะคะ แปลงหน้าว่าเสือก็ว่าน่ากลัวแล้ว แปลงหน้ายักษ์อีกต่างหาก โอ้โห โหดมากคันนี้ เป็นฝาท้ายสองตอนนะคะ ฝาท้ายสองตอนซองเสียบ กรอบไฟท้ายสแตนเลส ลำโพงของ เค ที เค มีตัวจัมป์ระบบไฮดรอลิก ตัวนี้นะคะก็คือใส่ตัวเนี้ยเป็นฉากเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตัวแชสซีฉีกเวลาแม่มันดึงลูกนะคะ ส่วนด้านท้ายก็เป็นลายแม่เสือสาว สองตัว อยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ <laughs> คิ้วกันศาสตร์ คิ้วใต้กระจกนะคะ อ่า ทุกวันนี้ไม่โชว์หรอกน่องนะคะ ปิดน่องไปเลย ก็คือติดตรงแก้มไปนี้แหละ อืม เอ่อ กาบประตูนะคะ ยิงรีเวตซุ้มล้อ เบ้าบันได สแตนเลส นะคะ ทำบันไดให้สองชั้น อืม อันนี้ก็เป็นน็อตล้อสิบตัว ยางของเรานะคะ ตัวแม่เป็นยางบิสโตน ส่วนตัวลูกก็คือเป็นยางของอู่ นะ ถังน้ำมันขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ ลิตรนะคะ ถังใหญ่มาก พร้อมกับตัว กัน อันนี้มอเตอร์ไซค์ หรือว่าเป็นตัวปิดสแตนเลสนะคะ ครอบถังน้ำมันนั่นเอง อืมท่านใดสนใจนะคะ ที่อยากได้รถบรรทุกพ่วงสเปคดีๆนะคะ เหมาะสมกับการใช้งานเพื่อที่จะไปวิ่งในธุรกิจของท่าน ก่อสร้างกำไรนะคะ แล้วก็อยู่ใช้กันอย่างยาวๆนะคะ ติดต่อออยมาได้เลย ออยอยู่ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขานางรองนะคะ ถนนสองสองสี่ โชคชัยเดชอุดม ตรงข้ามโลตัสนางรองนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า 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 แปด นะคะ ช่องทางติดต่อ YouTube นะคะ รถบรรทุก อีซูซุเซลออยนะคะ อ่ะ แล้วก็ติดตามใน TikTok แล้วก็เพจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ทัก Inbox ทักแชทมาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ